เนินนะครับ ที่จอดอยู่บริเวณเกาะกลางนะครับ ทุกคันซึ่งได้ปิดขวางการจราจรนะครับ ขอให้เคลื่อนย้ายออกนอกนะครับ ได้ขอให้ นะครับประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถใช้พื้นที่การจราจรได้ทุกช่องทางนะครับนะครับเรื่องที่สองครับ ทาง ผู้ควบคุม กองร้อยคสควบคุมฝูงชนนะครับ จะย้าย ตำแหน่ง ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่า
บริเวณ
มาตราสี่สี่
แยกสวนมิตรสักวันนะครับ
ผู้คน
บริเวณป้อม
ประชาชน
ป้อมตำรวจนะครับทั้งสองข้างนะครับจึงเรียนมาเพื่อทราบขอบพระคุณครับ
ย่อม ชุมนุม อย่างสงบ ได้อย่างเสรี เพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่คู่กรณีพวกเรา แต่คู่กรณี
เดี๋ยวสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่จะเคลื่อนย้ายไปที่แยกสวนบิ๊กเพื่อไปดูแลการชุมนุมท่านนะครับรอบนอกไม่ให้มีมือที่สามเข้ามาก่อกวนนะครับตรงนี้ก็ขอให้ท่านชุมนุมโดยสงบต่อไปนะครับถ้าถ้า
ก็ยังไงก็สงบอยู่นี่ครับ
ถ้ามีเหตุอะไรก็ขอให้ไปแจ้งเจ้าที่ที่แยกสวนบิ๊กได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับครับขอบคุณครับ
ชัดเจน
อ่ะ
ก็หยุด
พอฝอ
มาตราสี่สี่
ถือโล่ ถือโล่
มีเจรจาเพิ่มกำลังขึ้น
ไป สไลด์ไปแยกสวนบิ๊กเลยไปน้องไปเดินตอนเลนหนึ่งไป ขอบคุณทุกท่านนะครับ
อ่ะเรียนเจ้าหน้าที่นะครับผม คนเรานะครับผมมาใน พูดในการดีๆแล้วนะ คือเจ้าหน้าที่ แค่คนเรียก เข้ามาพูดมาคุยมันก็จบแต่ท่านอยากจะยื้อ ให้มีปัญหา กับแท็กซี่นะครับผมแต่คณะทำงานเขาไม่ได้สนใจใยดีในพวกเราเลย ถ้าคุณอยากให้พวกเราสลายหรือกลับ คุณก็เรียก คนที่ทำงานหรือที่พูดคุยได้ ภายในชั่วโมงสองชั่วโมงก็ เรียกมาได้เลยครับ มันจะมาไม่ได้ใช่เหรอ ออกจากบ้านไม่ได้ เป็นห่วงเมียคนเมียไม่สูงนะ แท็กซี่ทำไมเขาออกมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงล่ะ มันจะอะไรกันนักกันหนา
จอมอเนื
นี่บรรยากาศค้รับแท็กซี่พิดแจ้งหนึ่งห้าแปดสี่แอดพิดแจ้งไทยครับ
อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่ถึง อุรา ถึงพ่อจำต่อสู้
นี่บรรยากาศนะครับ
กำลูกพ่อน้อย
มากันไม่เยอะเท่าที่ควรครับมาน้อยมากนะครับ
ใจสอย
ไม่เต็ม ไม่เต็มราชดำเนินครับนี่ ไม่ลึงจึงไม่บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศไม่ค่อย นั่นครับเพราะว่า แท็กซี่มากันน้อยครับมาไม่เต็มที่ นี่ครับ สามัคคีไม่เกิดพลังไม่มีนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับพี่น้องก็นั่งกันตามสภาพครับ มีนอนมั่งนั่งมั่งครับนะครับ อืม แต่ว่ายึดราชดำเนินไว้เลยนะครับ ช่วงนี้ครับ หน้ากระทรวงศึกษาธิการ นี่ครับ ก็คง ไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับ เราทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นไปพร้อมๆกันบรรยากาศนะครับ อันนี้ครับ เรียกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่แท็กซี่ไทยแลนด์จบ คงไม่มีอีกแล้วครับ มีแต่แอปนะครับ อ่านี่ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับ กองร้อยสุมชนที่ปราบ จลาจลก็กลับแล้วครับ
อาคารฉันยืนอยู่เดียวได้
ไปแล้วครับกลับแล้ว นี่บรรยากาศก็ยังเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะสลายนะครับ แล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันครับ เพราะว่า
นั่นแหละครับสำหรับตรงนี้นะฮะ
ไม่มีอ๋อส้วม
ก็ประกาศให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ตรงนี้ อยู่กันเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้ดูแลเราภายในตรงนี้ณสถานที่ตรงนี้ยังไงก็ดูแลกันเองนะครับ
ครับ อ่าก็
แต่ว่าเจ้าหน้าที่จะดูแลส่วนรอบนอกเพื่อที่จะไม่ให้มีใครเข้ามา เป็นมือที่สามนะครับที่จะมาทำให้เราเสื่อมเสีย
ที่สาม
นะครับฉะนั้นแล้วก็อยู่กันตามนี้นะครับ ก็ตามความสามารถนะครับเครื่องปั่นไฟผมเติมน้ำมันมา ก็ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับถ้าน้ำมันหมดหยุดเลย <laughs> นะ
อ่านี่ครับเก็บบรรตกบรรยากาศให้กับ
ฮะ
เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ไปพร้อมๆกัน
ผมไม่รู้ถ้าน้ำมันหมดก็เครื่องดับก็หยุดเลยแหละครับ งดกิจการ นะ
อ่ะเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กลับไปแล้วครับ
ก็ วันนี้ ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับพยายามหยุดๆแต่นี้
กองร้อย ฝูงชนก็ทยอยกลับ ประจำที่ตั้งแล้วครับ
แดดร่มลมตกเนี่ยฮะแต่ว่าคงจะตกอย่างเดียวพอ
เราไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วครับ